สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ ห้องเรียนสุขใจสไตล์ครูติวในวันนี้ ครูติวจะพานักเรียนมาเฉลย Workbook Say Hello สาม Unit เจ็ด Zoo สวนสัตว์หน้า เจ็ดสิบสอง ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย แบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบสอง นี้นะคะ ให้นักเรียน draw a zoo animal you like. Write about its body, color, size, food, and what it can and can't do. อันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนวาดรูปเกี่ยวกับสัตว์ในสวนสัตว์ที่นักเรียนชอบนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนเกี่ยวกับร่างกาย สี ขนาด อาหาร และสิ่งที่มันทำได้และมันทำไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูชอบช้างใช่ไหมคะ คุณครูก็จะวาดรูปช้าง ซึ่งช้างนะคะก็มีส่วนต่างๆของร่างกายดังนี้ค่ะ ear หู trunk งวง ivory งา tail หาง eye ตา leg ขา ซึ่งคุณครูก็สามารถเขียนเกี่ยวกับช้างนะคะได้ดังนี้ค่ะ An elephant is very big. ช้างมีขนาดใหญ่ It has two big ears. มันมีหูสองข้างใหญ่ And small eyes. ตาเล็ก It had a long trunk and a long tail. มันมีงวงยาวและหางยาว Its food is sugar canes and fruits. อาหารของมันคืออ้อยและผลไม้ต่างๆ สิ่งที่มันทำได้นะคะก็คือ it can walk. มันเดินได้ และสิ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือ it can't fly. มันบินไม่ได้ค่ะ ส่วนนักเรียนจะชอบสัตว์ชนิดไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถวาดภาพสัตว์ที่นักเรียนชอบมาได้เลยนะคะ อย่าลืมใส่รายละเอียดเกี่ยวกับสัตว์นั้นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ